ตำนานสะพานผ่านฟ้าลีลาศ สะพานผ่านฟ้าลีลาศตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพบนถนนราชดำเนินกลาง เป็นสะพานที่มีความงดงามในเชิงสถาปัตยกรรม และเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่สำคัญของเมืองอย่างไรก็ตาม นอกจากความโดดเด่น ด้านความงามของสะพานแห่งนี้ ยังมีตำนานลึกลับที่ถูกเล่าขานมาหลายสิบปีเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่ยังคงสถิตอยู่ในบริเวณสะพาน จุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานนี้เริ่มต้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืนบางคนเล่าว่าเธอถูกล่อลวงมาสังหาร ในบริเวณใกล้สะพานส่วนบางคนเชื่อว่าเธอเสียชีวิตจากความสิ้นหวัง และความทุกข์ที่เธอไม่อาจรับไหว หญิงสาวคนนี้ถูกบรรยายว่าเป็นคนดังงาม มีผมยาวดำขลับและแต่งกายด้วยชุดสีขาวสะอาดเรื่องเล่าระบุว่า หลังจากเธอเสียชีวิตมีผู้คนที่สัญจรผ่านสะพานในช่วงค่ำคืนเป็นร่างของเธอในลักษณะเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งอยู่ใต้แสงไฟที่สลัว วิญญาณแห่งการรอคอย เรื่องเล่าต่อเนื่องกันมาว่าวิญญาณของหญิงสาวปรากฏตัวบ่อยครั้งในยามดึก โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกหรือมีหมอกลงจัดผู้คนที่ผ่านสะพานในช่วงเวลาดังกล่าวอาจพบเห็นเธอในหลากหลายลักษณะบ้างเห็นเธอยืน ริมสะพานมองลงไปในน้ำบ้างเห็นเธอเดินช้าๆราวกับกำลังตามหาบางสิ่ง บางคนเล่าว่าเมื่อเข้าใกล้เธอเธอจะหันหน้ามองด้วยสายตาที่เศร้าสร้อยหากผู้ใดใจกล้าพอจะถามว่าเธอเป็นใครเธออาจตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่าเธอกำลังรอใครสักคนแต่ไม่เคยมีใครรู้ว่าเธอรอใครและเหตุใดถึงไม่ไปจากที่นี่ เหตุการณ์ที่ชวนขนลุก หนึ่งในเรื่องที่เล่าขานกันมากที่สุดคือเหตุการณ์ของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เดินทางผ่านสะพานในคืนฝนตกหนักเขาเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนเปียกฝนอยู่ริมสะพานด้วยความสงสารเขาจึงเดินเข้าไปถามว่าเธอต้องการความช่วยเหลือหรือไม่แต่เมื่อเขาเข้าใกล้เธอกลับหายตัวไปต่อหน้าต่อตาทิ้งไว้เพียงความหนาวเย็นและเสียงสะอื้นเบาๆบางครั้งคนขับรถแท็กซี่ที่ผ่านเส้นทางนี้ในช่วงกลางดึกเล่าว่ามีหญิงสาวขอโดยสารไปยังจุดหมายที่ไม่ไกลจากสะพานแต่เมื่อถึงจุดหมายกลับพบว่าที่นั่งด้านหลังว่างเปล่า ความเชื่อและพิธีกรรม คนในพื้นที่เชื่อว่าวิญญาณของหญิงสาวยังคงอยู่เพราะเธอไม่อาจปล่อยวางจากสิ่งที่เธอผูกพันอาจเป็นความรักความทุกข์หรือการรอคอยที่ไม่สิ้นสุดหลายคนที่เคยสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้มักนำเครื่องบูชาเช่นธูปเทียนและดอกไม้มาวางไว้ที่สะพานเพื่อขอให้เธอสงบสุขและไปสู่ภพภูมิที่ดี สะพานผ่านฟ้ากับความลี้ลับในปัจจุบัน แม้สะพานผ่านฟ้าลีลาศจะเป็นเพียงทางเชื่อมในเชิงกายภาพแต่สำหรับหลายคนมันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและตำนานที่ยังมีชีวิตเรื่องราวของวิญญาณหญิงสาวยังคงเป็นที่พูดถึงในหมู่คนที่เดินทางผ่านบริเวณนี้โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องตำนานเล่าขานเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป